สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่การสนทนาสำรวจแหล่งข้อมูลกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่เอ่อถือเป็นแก่นสำคัญมากๆในพระพุทธศาสนาเลยค่ะ
ครับ เรื่องไตรลักษณ์นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็มีข้อมูลหลากหลายเลยนะคะ ทั้งจากบทความวิชาการเอ่อในพระไตรปิฎกอรรถกถาต่างๆ
ครับ รวมถึงคำอธิบายจากผู้รู้หลาย ๆ ท่านด้วย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาความเข้าใจที่เอ่อลึกซึ้งที่สุดสำคัญที่สุดเกี่ยวกับไตรลักษณ์ออกมาค่ะ
ครับ ว่าจริง ๆ แล้วไตรลักษณ์คืออะไรกันแน่ มีกฎเกณฑ์ยังไง และทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
แล้วความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง หรือว่าความสุขที่แท้จริงได้ยังไงนะคะ
ครับผม เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจแก่นความรู้นี้กันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ความหมายพื้นฐานก่อนเลยไหมคะว่า ไตรลักษณ์คืออะไร
ดีเลยครับ คำว่าไตรลักษณ์ ถ้าดูตามศัพท์บาลีคือ ติลักขณะ
ติลักษณะ
ครับ ติแปลว่าสามลักขณะก็คือลักษณะ ก็แปลตรงตัวเลยครับ ลักษณะ สาม ประการ
อ๋อ ลักษณะสามอย่าง
ครับ
ซึ่งลักษณะสามอย่างนี้เนี่ยเป็นลักษณะร่วมหรือที่เรียกว่า สามัญลักษณะ
สามัญลักษณะ
ค่ะ คือเป็นลักษณะที่พบได้ทั่วไปในทุกๆสรรพสิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่มีชีวิต รูปธรรม นามธรรม
ทุกอย่างเลยเหรอครับ
ทุกอย่างค่ะ บางทีก็เรียกว่าเป็นธรรมนิยาม คือเป็นกฎธรรมชาติที่มันแน่นอนตายตัวอยู่แล้ว
อืม เหมือนเป็นกฎฟิสิกส์อะไรแบบนั้นเลยไหมครับ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ เป็นกฎแห่งความเสมอภาคของสิ่งทั้งปวงจริงๆ คือไม่มีอะไรหนีพ้นกฎสามข้อนี้ไปได้เลย
แล้ว สาม ข้อนั้นมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยก็คืออนิจจัง
ครับ
หรืออนิจจะ
อนิจจัง
ค่ะ หมายถึงความไม่เที่ยง ไม่คงที่ ไม่ยั่งยืน คือทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงไปเสมอ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ใช่ครับ
ข้อที่สองคือทุกขัง ดุขะ
ทุกขัง
ค่ะ อันนี้คือสภาพที่มันทนอยู่ในสภาวะเดิมไม่ได้ ต้องถูกบีบคั้นด้วยการเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลา
หมายความว่ามันมีความขัดแย้งในตัวเอง มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หรือความสมบูรณ์แบบที่คงทนถาวร
ค่ะ
และข้อสุดท้ายข้อ สาม คืออนัตตา
อนัตตา
ครับ คือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ของเราจริง ๆ ไม่อยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชาของเราได้แบบสมบูรณ์
ไม่ใช่ของเรา
ครับ ไม่มีแก่นสารอะไรให้เราไปยึดถือว่านี่แหละตัวเรา หรือนี่แหละของเราอย่างแท้จริง
โห ฟังดูเอ่อ ลึกซึ้งมากเลยนะคะ
ครับ แล้วมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในแหล่งข้อมูลมีการขยายความด้วย คือการแยกศัพท์
แยกศัพท์ยังไงคะ
อย่างคำว่าอนิจจังเนี่ย ท่านหมายถึงตัวสภาวะธรรมเองที่ไม่เที่ยง เช่น ร่างกายเรา จิตใจเรา
ค่ะ
แต่พอเป็นอนิจจตา หรืออนิจจลักษณะ อันนี้จะหมายถึงตัวอาการหรือเครื่องหมายที่แสดงความไม่เที่ยงนั้นออกมา
อ๋อ เช่นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้องครับที่เรียกว่าอุปาทะทิติภังคะ นั่นแหละครับ คือตัวอาการที่แสดงความเป็นอนิจจัง
แล้วหลักการนี้ใช้กับทุกขังอนัตตาด้วยไหมคะ
เป็นการมองให้เห็นทั้งตัวสภาวะและก็อาการแสดงของมันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการมองที่ละเอียดขึ้นนะคะ
ครับผม ทีนี้มาดูกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์กันบ้างครับว่า มีลักษณะเฉพาะยังไง ดูเหมือนจะเป็นความจริงที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นธรรมนิยาม คือเป็นกฎธรรมชาติ เป็นสัจธรรมที่มีอยู่แล้ว
ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสร้างขึ้น
ไม่ใช่เลยค่ะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบความจริงนี้ด้วยพระปัญญา แล้วก็นำมาเปิดเผยสั่งสอนเรา
ครับ ในพระบาลีก็เลยมักจะสรุปเป็นกฎเหล็กไว้ชัดๆเลย สาม ข้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อแรกคือสัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพสังขาราอนิจจา
ค่ะ หมายถึงสังขารคือสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันไม่เที่ยง
สังขารทุกอย่างที่ปรุงแต่งขึ้นมาไม่เที่ยง
ค่ะ ข้อ สอง สัพเพสังขาราทุกขา
สัพเพสังขาราทุกขา
ก็คือสังขารทั้งปวงนั่นแหละ เป็นทุกข์ คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ต้องแปลเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ข้อ สาม นี่น่าสนใจค่ะ สัพเพธัมมาอนัตตา
สัพเพธัมมาอนัตตา อ่ะ ตรงนี้ใช้คำว่าธรรมาไม่ใช่สังขาราแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะ ที่สำคัญมาก
อืม
คืออนิจจังกับทุกขังเนี่ยท่านใช้คำว่าสังขารา คือเจาะจงเฉพาะสิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่ง หรือที่เราเรียกว่าสังคตธรรม เท่านั้น
ครับ
แต่พอเป็นอนัตตา พอเป็นอนัตตา ท่านใช้คำว่าธรรมา ซึ่งมันกว้างกว่ามากเลยค่ะ หมายถึงสภาวะธรรมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี้รวมถึงอะไรบ้างครับ
ทั้งสิ่งที่เป็นสังขาร สิ่งปรุงแต่ง และวิสังขาร คือสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง อย่างเช่น พระนิพพาน
อ้าว แม้แต่พระนิพพานก็ยังเป็นอนัตตาเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ลึกซึ้งมาก คือแม้แต่พระนิพพานซึ่งเป็นสภาวะที่พ้นจากการปรุงแต่ง เป็นที่สุดแห่งทุกข์แล้วเนี่ย ก็ยังทรงชี้ว่าเป็นอนัตตา
หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนที่จะให้ใครเข้าไปยึดถือว่าเป็นอัตตาหรือตัวตนของเราได้นั่นเองค่ะ
โห แสดงว่าหลักเรื่องความไม่ใช่ตัวตนนี่คือ ครอบคลุมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริง ๆ ไม่มีอะไรยกเว้นเลย
ใช่เลยค่ะ เข้าใจความหมาย เข้าใจกฎเกณฑ์แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมเราต้องมาให้ความสำคัญทำความเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์นี้ด้วยคะ มันสำคัญกับชีวิตเรายังไง
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ดูเหมือนว่าการเข้าใจไตรลักษณ์นี่ ไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญาเพลินๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย ในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องให้เป็นสุข
กุญแจสำคัญ
ครับ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดๆ อย่างแรกเลยคือทำให้เราไม่ประมาทในชีวิตครับ
ไม่ประมาท
ครับ เพราะพอเรารู้สึกว่า เออ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ ชีวิต สุขภาพ ทรัพย์สินชื่อเสียง หรือแม้แต่คนที่เรารักเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ค่ะ
เราก็จะไม่หลงระเริง ไม่เมามัวกับสิ่งที่ได้มา หรือไปยึดติดกับมันมากจนเกินไปไงครับ แต่จะมีสติคอยกำกับอยู่เสมอ
อ๋อ พอรู้ว่าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปได้
ใช่ครับ ประการที่สองทำให้เกิดความเพียรครับ
ความเพียรเกี่ยวกันยังไงคะ
เพราะหลักอนิจจังบอกว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอไงครับ ในทางเสื่อมก็ได้ ในทางเจริญก็ได้เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นแม้เราจะเคยมีข้อบกพร่อง เคยทำผิดพลาดอะไรมา มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นแบบนั้นไปตลอด
อ๋อ เราเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้
แน่นอนครับ เราสามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้เสมอ มันเหมือนเป็นการสร้างความหวัง สร้างกำลังใจให้เราด้วย
ดีจังเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
นอกจากนั้นนะครับ การเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังเนี่ย มันยังทำให้จิตใจเราเป็นอิสระมากขึ้น
อิสระ
ครับ คือไม่ไปยึดติดผูกพันกับสิ่งต่างๆ จนเป็นทุกข์หนัก เวลาเราต้องเจอความพลัดพราก ความสูญเสีย หรือความผิดหวังเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นธรรมดาของโลก มันเป็นไตรลักษณ์ เราก็จะยอมรับได้ง่ายขึ้น ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น มองเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม ทำให้ทุกข์น้อยลง
ใช่ครับ แต่ที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการเข้าใจอนัตตา
ความไม่ใช่ตัวตน
ครับ การเห็นอย่างชัดเจนว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราหรือของเราจริง ๆ หรอก มันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวของเหตุปัจจัย อย่างขันธ์ห้าเนี่ย
ค่ะ
ความเข้าใจตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการละคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน
ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ
ใช่ครับ ไอ้ความยึดมั่นผิดๆว่ามีตัวตนจริง ๆ นี่แหละครับ คือต้นตอใหญ่เลยของกิเลสตัณหาอุปทาน ความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตเรา
โห สำคัญขนาดนั้นเลย
ครับ แหล่งข้อมูลบางชิ้นถึงกับบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องไตรลักษณ์นี้มากที่สุดเลยนะครับ จนได้ชื่อว่าพหุลานุสานี
พหุลานุสานี
ครับ คือคำสอนที่ท่านย้ำเตือนอยู่เสมอๆ ตั้งแต่เริ่มประกาศศาสนาจนใกล้จะปรินิพพานเลยทีเดียว
ทำไมท่านถึงย้ำบ่อยขนาดนั้นคะ
ก็เพราะว่าการรู้แจ้งเห็นจริงในไตรลักษณ์นี่แหละครับ คือหนทางโดยตรงเลยที่จะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธเรา
ซึ่งก็คือ
ซึ่งก็คือความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดในสังขาร นิพพิทา วิราคะ แล้วก็นำไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลส วิมุตติ ความบริสุทธิ์ สุทธิ การเกิดปัญญาเห็นแจ้ง ญาณทัศนะ ความสงบเย็น สันติ
และท้ายที่สุดก็คือ
ครับ และท้ายที่สุดคือ พระนิพพานนั่นเองครับ
โอ้โห แสดงว่าถ้าถามว่าจำเป็นไหมที่ชาวพุทธต้องรู้เรื่องนี้
คำตอบจากแหล่งข้อมูลที่เรามีก็คือจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เพราะมันคือแก่นเลย
ครับ เพราะนี่คือแก่นธรรมที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์โดยตรง ถ้าเราไม่ศึกษาไม่พยายามทำความเข้าใจ ก็เหมือนเรายังหลงทางอยู่
ยังติดอยู่
ใช่ครับ ยังติดอยู่ในความเข้าใจผิด ยังไปยึดมั่นในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกองทุกข์ต่อไปเรื่อยๆ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเข้าใจไตรลักษณ์แบบจริง ๆ จัง ๆ ได้ยังไงคะ เพราะฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การจำความหมายได้แน่
ถูกต้องเลยครับ การเข้าใจในระดับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เนี่ย มันต้องเป็นความเข้าใจในระดับปัญญาที่เห็นแจ้ง
ๆ ปัญญาเห็นแจ้ง
ครับ ไม่ใช่แค่ระดับสัญญาหรือความจำ ซึ่งแหล่งข้อมูลทุกชิ้นที่เราดูมานี่ ชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยครับว่า หนทางหลักคือการปฏิบัติ
การปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรคะ
โดยเฉพาะการเจริญวิปัสสนากรรมฐานครับ
วิปัสสนา
ครับ คือการใช้สติปัญญา เข้าไปพิจารณาสภาวะ รูปธรรมนามธรรม หรือขันธ์ห้าที่มันปรากฏในปัจจุบันขณะเนี้ยให้เห็นลักษณะทั้งสามคืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตามความเป็นจริงของมัน
ฟังดูเหมือนต้องใช้ความพยายามมากเลยนะคะ
ครับ แต่ในการปฏิบัติจริงเนี่ย มันก็มีอุปสรรคอยู่นะครับ หรือมีสิ่งที่คอยบดบังทำให้เรามองไม่เห็นไตรลักษณ์ได้ง่าย
สิ่งที่บดบัง มีอะไรบ้างคะ
ๆ ในคัมภีร์ท่านพูดถึงสิ่งปิดบังหลักๆ ไว้ สาม อย่างครับ อย่างแรกคือ สันตติ
สันตติ คืออะไรคะ
คือการสืบต่อกันอย่างรวดเร็ว แนบเนียนของสภาวะธรรม พวกรูปพวกนามเนี่ยครับ มันเกิดดับเร็วมาก จนเรามองเห็นว่ามันต่อเนื่องกันไป เหมือนเป็นชิ้นเป็นอันเดียวกัน
เช่น
เช่น เรามองร่างกายนี้ก็เห็นว่าเป็นคนคนเดิมตลอดเวลา ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เซลล์เก่ามันตาย เซลล์ใหม่มันเกิดแทนที่อยู่ตลอดเวลา ไอ้ความต่อเนื่องแนบเนียนนี่แหละครับ ที่เรียกว่า สันตติ มันมาปิดบังอนิจจลักษณะเอาไว้
อ๋อ ทำให้เราไม่เห็นความไม่เที่ยง ความเกิดดับที่แท้จริง
ใช่ครับ อย่างที่สองคือ อิริยาบถ
อิริยาบถ ท่ายืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะคะ
ครับ การที่เราเปลี่ยนท่าทางอิริยาบถอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันช่วยบรรเทาความเมื่อยขบ หรือความทุกข์ที่เกิดจากการอยู่ในท่าเดียวนานๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ พอเมื่อยก็เปลี่ยนท่า
พอเราเปลี่ยนท่าปุ๊บ ความทุกข์เก่ามันหายไป ความรู้สึกสบายใหม่มันเกิดขึ้นไปแทน เราก็เลยไม่ทันได้สังเกตเห็นความทุกข์ความบีบคั้น ที่จริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในร่างกายนี้ตลอดเวลา
อ๋อ มันเลยปิดบังทุกขลักษณะ
ถูกต้องครับ และอย่างที่ สาม คือ ฆนะสัญญา
ฆนะสัญญา
ครับ ฆนะแปลว่าก้อนทึบ สัญญาคือความจำหมายว่า คือความจำหมายมั่นว่าสิ่งต่างๆ มันเป็นก้อน เป็นกลุ่ม เป็นแท่งทึบ
เช่น
เช่น มองร่างกายนี้ก็จะหมายว่าเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นตัวเรา แทนที่จะมองเห็นตามความเป็นจริงว่า อ๋อ มันเป็นแค่การประชุมกันของส่วนประกอบต่างๆ คือธาตุสี่หรือขันธ์ห้าเท่านั้น ความจำหมายว่าเป็นก้อนๆนี้เอง
ค่ะ ความจำหมายว่าเป็นกลุ่มก้อนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดความยึดถือว่าเป็นตัวตน เป็นอัตตาขึ้นมา มันก็เลยปิดบังอนัตตลักษณะเอาไว้
โห มีสิ่งปิดบังตั้งสามอย่างเลยนะ แล้วเราจะทะลุสิ่งเหล่านี้ไปได้ยังไงครับ
ก็ต้องอาศัยกำลังของสติและปัญญาที่ได้จากการฝึกฝนเจริญวิปัสสนานั่นแหละค่ะ คือต้องกำหนดรู้รูปนามในปัจจุบันไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนปัญญามันค่อยๆ แหลมคมขึ้น จนมันมองเห็นความเกิดดับ อนิจจัง ความทนอยู่ไม่ได้ ทุกขัง และความไม่ใช่ตัวตนบังคับไม่ได้ อนัตตาของสภาวะเหล่านั้นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อืม ต้องอาศัยความต่อเนื่อง
แล้วก็มีข้อสังเกตในทางปฏิบัติที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลด้วยนะคะ ว่าจริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องเพ่งพิจารณาทั้ง สาม ลักษณะพร้อมกันตลอดเวลาก็ได้
เอ้าเหรอครับ บางครั้งเราอาจจะเลือกพิจารณาลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ที่มันปรากฏชัดเจนในขณะนั้น หรือที่มันถูกกับจริตนิสัยของเรามากกว่า
เช่น
เช่น บางคนอาจจะถนัดพิจารณาอนิจจัง ความไม่เที่ยง ความเกิดดับ ก็เน้นพิจารณาตรงนั้นไปบ่อยๆ
ค่ะ
พอปัญญาเห็นความไม่เที่ยงได้ชัดเจนมากๆแล้วเนี่ย ความเข้าใจในทุกขังและอนัตตา มันก็จะค่อยๆ ปรากฏตามมาได้เองโดยอัตโนมัติครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเห็นมุมหนึ่งชัดแล้วอีกสองมุมก็จะชัดตามมาเอง
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนเห็นด้านหนึ่งของสามเหลี่ยม ก็พอจะอนุมานด้านอื่น ๆ ได้
เข้าใจแล้วค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องอนัตตาที่ดูจะสำคัญมากเนี่ย มีพระสูตรที่เน้นเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
มีครับสำคัญมากด้วย คืออนัตตลักขณสูตร
อนัตตลักขณสูตร
ครับ พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่สองเลยนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลังจากตรัสรู้แล้ว
แสดงให้ใครฟังคะ
แสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปครับ หลังจากที่ท่านแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว
อ๋อ แต่อีกสี่ท่านยัง
ครับ อีกสี่ท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ พระองค์ก็เลยทรงแสดงพระสูตรนี้ตามมา
แล้วเนื้อหาในพระสูตรนี้ท่านสอนยังไงคะ
เนื้อหาในพระสูตรนี้ พระองค์ทรงใช้วิธีการสอนที่แยบคายมากเลยครับ คือทรงไม่ได้บอกตรงๆ แต่ทรงใช้วิธีตั้งคำถามนำครับ
ตั้งคำถาม
ตั้งคำถามให้พระปัญจวัคคีย์พิจารณาตามไปทีละขั้นตอน เกี่ยวกับส่วนประกอบของชีวิต หรือขันธ์ห้า
รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ใช่ครับ ทรงยกมาทีละขันธ์เลย แล้วก็ถามด้วยคำถามหลักๆ สามประเด็นในแต่ละขันธ์
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
คำถามแรกคือ ขันธ์นี้เช่น รูปเนี่ย มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ค่ะ
พระปัญจวัคคีย์ก็ตอบตามจริงว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า
คำถามที่สอง
สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
ค่ะ
ท่านก็ตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า
และคำถามสุดท้าย
คำถามสุดท้ายนี้สำคัญมากครับ คือสิ่งใดมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาอย่างนี้เนี่ย ควรหรือเราจะไปตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา เอตังมะมะ
ค่ะ
โสเมอัตตา
แล้วท่านตอบว่าไงคะ
ท่านก็ตอบพร้อมกันเลยครับว่า ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า โนเหตังพันเต
ท่านถามแบบนี้กับทุกขันเลย
ใช่ครับ ทรงไล่ถามตอบแบบนี้ไปทีละขันธ์ ตั้งแต่รูป เวทนา สัญญา สังขาร จนถึงวิญญาณ พอครบทั้งห้าขันธ์แล้ว
ค่ะ
พระองค์ก็ทรงสรุปปิดท้าย เพื่อให้เห็นภาพรวมความจริงทั้งหมดเลยครับ โดยตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน ภายนอกภายใน หยาบละเอียด เลวประณีต อยู่ไกลหรือใกล้ก็ตามทั้งหมดนั้นน่ะ
ค่ะ
เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากเลยค่ะ
ครับ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็น่าอัศจรรย์มากครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
พอพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป ได้ฟังแล้วก็พิจารณาตามพระธรรมเทศนานี้จบลง จิตของพวกท่านก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงเลยครับ
หลุดพ้น
ครับ
เพราะสิ้นความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าโดยสิ้นเชิง ก็เลยบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมดเลยในคราวนั้น
ทั้งห้าท่านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำให้ตอนนั้นในโลกมีพระอรหันต์เกิดขึ้นถึง หก องค์ คือรวมพระพุทธเจ้าด้วย
โอ้โห แสดงว่าการเห็นแจ้งในอนัตตานี่ มีพลังทำให้พ้นทุกข์ได้จริงๆอะ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องยืนยันเลยว่า ถ้าปัญญาเห็นอนัตตาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย มันสามารถดับทุกข์สิ้นเชิงได้เลย
สุดยอดเลยครับ
ทีนี้เมื่อบุคคลได้เห็นแจ้ง เข้าใจไตรลักษณ์อย่างถ่องแท้แล้วเนี่ย จะเกิดผลยังไงต่อไปในทางจิตใจคะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลก็อธิบายลำดับขั้นของการพัฒนาทางจิตที่นำไปสู่ความหลุดพ้นไว้นะครับว่า พอปัญญาเห็นไตรลักษณ์แจ่มแจ้งแล้วเนี่ย จิตจะเกิดลำดับแบบนี้ครับ
ค่ะ ยังไงคะ
อย่างแรกเลยคือเกิดนิพพิทา
นิพพิทา
ครับ คือความเบื่อหน่ายในสังขาร ในขันธ์ห้าที่เราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่า โอ้ย มันมีแต่ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรที่น่าไปหลงไหลยึดถือเลย
เบื่อหน่ายแล้วไงต่อคะ
พอเบื่อหน่ายแล้วก็จะเกิดวิราคะ
วิราคะ
คือความคลายความกำหนัดยินดี สิ้นความอยาก ความติดใจในสังขารเหล่านั้นไป
ไม่ติดใจแล้ว
ครับ พอไม่ติดใจ จิตมันก็ไม่ถูกดึงดูด ไม่ถูกผูกมัด ก็จะเกิดวิมุตติ
วิมุตติคือความหลุดพ้น
ใช่ครับ ความหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสอาสวะทั้งปวง ไม่ต้องถูกมันฉุดกระชากลากถูไปอีกต่อไป
แล้วสุดท้ายล่ะคะ
สุดท้ายเมื่อหลุดพ้นแล้วก็จะเกิดญาณหรือญาณทัศนะ
ญาณ
ครับ คือเกิดความรู้แจ้งชัดขึ้นมาในใจเลยว่า เราหลุดพ้นแล้ว รู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป
ซึ่งก็คือ
ซึ่งก็คือการบรรลุนิพพานนั่นเองครับ
โอ้โห เป็นลำดับขั้นที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วในแง่ของการพัฒนาตัวเองอะคะสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะยังปฏิบัติไปไม่ถึงขั้นนั้น การเข้าใจไตรลักษณ์จะช่วยอะไรได้บ้างคะ
ช่วยได้เยอะเลยครับ อย่างน้อยที่สุดเลยนะ คือทำให้เรามีปัญญา รู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิตและโลก
ค่ะ
ไม่ถูกความยึดมั่นผิดๆ มันหลอกลวงให้เราต้องเป็นทุกข์ไงครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดความไม่ประมาท และก็ความเพียรในการสร้างคุณงามความดีละเว้นความชั่ว
ค่ะ นอกจากนั้นล่ะคะ
นอกจากนั้นเนี่ย มันยังเป็นการฝึกการปล่อยวางที่ดีที่สุดเลยครับ
ปล่อยวาง
ครับ เพราะเมื่อเราเข้าใจจริง ๆ ว่า เออ ทุกสิ่งมันต้องเปลี่ยนไปนะ มันไม่มีอะไรเป็นของเราจริง ๆ หรอก เราก็จะทุกข์น้อยลงมากๆ เวลาเจอกับความสูญเสีย หรือสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามใจเรา
อืม ทำให้ยอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ แล้วมันก็นำไปสู่การเข้าถึงความสุขที่มันประณีตกว่าความสุขทางโลกทั่วๆไปด้วยนะครับ ที่ต้องไปพึ่งพิงวัตถุ สิ่งของ หรือผู้คนภายนอก
ความสุขแบบไหนคะ
ที่ท่านเรียกว่านิรามิสสุขนะครับ
นิรามิสสุข
ครับ คือสุขที่ไม่ต้องอิงอามิส สุขที่เกิดจากความสงบภายใน จากคุณธรรม จากปัญญาของเราเอง
ฟังดูเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่านะคะ
แน่นอนครับ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันก็เชื่อมโยงไปสู่สิ่งที่เรียกกันในปัจจุบันว่า ความผาสุกทางจิตวิญญาณ spiritual well-being ได้เลย
เกี่ยวกันยังไงคะ
ก็คือเมื่อเรายอมรับกฎธรรมชาติของไตรลักษณ์ได้แล้วเนี่ย จิตใจเรามันจะมั่นคงขึ้น สงบขึ้น เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมาย ไม่ได้เคว้งคว้างหรือหวั่นไหวไปกับความผันผวนของโลกได้ง่าย
เหมือนมีภูมิคุ้มกันทางใจ
ๆ ใช่ครับ มีภูมิคุ้มกันทางใจที่ดีขึ้นนั่นเอง สามารถเผชิญหน้ากับทั้งความสุขและความทุกข์ด้วยใจที่เป็นกลางๆหรือมีอุเบกขาได้มากขึ้น
อืม การยอมรับความจริงข้อนี้ได้นี่สำคัญจริง ๆ นะคะทำให้เราอยู่กับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างเข้าใจ แล้วก็ไม่เป็นทุกข์จนเกินไป
ครับผม
ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ ในเมื่อไตรลักษณ์เนี่ยสำคัญขนาดนี้เป็นแก่นธรรมเป็นทางพ้นทุกข์ทำไมทำไมในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา หรือการทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างจริงจังเท่าที่ควรเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีคำตอบได้หลายแง่มุมเลยจากข้อมูลที่เรามี
ค่ะ
ปัจจัยแรกเลย น่าจะเป็นเพราะความลึกซึ้งของตัวหลักธรรมเองครับ
มันลึกซึ้งไป
คือไตรลักษณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ concept หรือแนวคิดที่เราจะเข้าใจได้ด้วยการอ่านการฟังแบบผิวเผิน แต่มันเป็นสัจธรรมที่ต้องเห็นด้วยปัญญาในระดับที่มันทะลุความจริงลงไปเลย
ไม่ใช่แค่ความจำ
ไม่ใช่แค่ความจำครับ ซึ่งปัญญาระดับนั้นเนี่ยมันมักจะต้องเกิดจากการลงมือปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจัง
ซึ่งต้องใช้ความพยายาม
ใช่ครับ ต้องอาศัยทั้งความเพียรเวลา และความอดทนพอสมควรเลย
ค่ะ
ประกอบกับสิ่งปิดบังทั้ง สาม อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ด้วยครับ
สันตติ อิริยาบถ คันนสัญญา
ครับ ไอ้สามอย่างนี้มันแนบแน่นกับชีวิตประจำวันของเรามาก ๆ เลย จนการที่เราจะมองทะลุสิ่งเหล่านี้ไปเห็นความไม่เที่ยง ความทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ เนี่ย มันทำได้ยากมาก ถ้าเราไม่ตั้งใจสังเกต ไม่พิจารณาอย่างมีระบบแบบแผนจริง
มันเหมือนเป็นม่านบางๆ บังตาอยู่ตลอดเวลา
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือความเคยชินกับอัตตา
ความเคยชินกับตัวตน
ครับ ความรู้สึกว่ามันมีตัวเรามีของเราเนี่ย มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณพื้นฐานที่ฝังลึกมาก ๆ ในมนุษย์เราเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมีคำสอนที่มาปฏิเสธ ตัวตนที่แท้จริงอย่างสิ้นเชิงแบบนี้เนี่ย มันอาจจะรู้สึกขัดแย้งกับความรู้สึกพื้นฐานมาก
ทำให้ไม่กล้าเผชิญหน้า
ๆ ใช่ครับ อาจจะทำให้ไม่กล้าเผชิญหน้า หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องไกลตัว หรือบางทีก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวไปเลยก็ได้ครับ กับการที่ต้องยอมรับว่ามันไม่มีตัวตนจริง
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ๆ แล้วบางครั้งนะครับก็อาจจะมีการรับรู้กันไปว่า โอ้ย นี่มันเป็นธรรมะชั้นสูง เป็นเรื่องยากเกินวิสัยของคนทั่วไป
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องนี้แก่คนทุกระดับชั้นเลยนะครับ เพื่อให้เป็นพื้นฐานความเข้าใจชีวิตที่ถูกต้องต่างหาก
ค่ะ
ดังนั้นคำตอบมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่า ยากหรือง่ายอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความตั้งใจจริง และความเพียรทั้งในการศึกษา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิบัติ
ต้องกล้าที่จะทวนกระแส
ใช่ครับ ต้องกล้าที่จะทวนกระแสความรู้สึกนึกคิดเดิมๆความยึดติดเดิมๆของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยทั้งกำลังใจและปัญญาพอสมควรเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การสำรวจข้อมูลเรื่องไตรลักษณ์ของเราในวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเนี่ย คือกฎธรรมชาติสากลจริงๆ
ครับ เป็นความจริงอันเป็นสามัญที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่งเลย แล้วก็ถือเป็นหัวใจของคำสอนในพระพุทธศาสนาที่มุ่งให้เราเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น
และการศึกษาทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่เพื่อรู้เฉยๆนะคะ แต่มีเป้าหมายสูงสุดเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ
ครับ คือการใช้สติปัญญาพิจารณาจนเห็นแจ้งในลักษณะทั้งสามนี้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งปัญญาญาณที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการคลายความยึดมั่นถือมั่น
และวางความทุกข์
ครับ พัฒนาตนเองให้มีคุณธรรม มีความสุขที่แท้จริง และก็เป็นหนทางนำไปสู่ความหลุดพ้น คือพระนิพพานในที่สุด
ค่ะ ถึงแม้ว่าการเข้าถึงอย่างลึกซึ้งอาจจะต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างจริงจัง แต่แค่การเริ่มต้นทำความเข้าใจหลักการพื้นฐาน ก็นับว่าเป็นก้าวที่สำคัญมากๆแล้วนะคะ บนเส้นทางแห่งปัญญา แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ถูกต้องเลยครับ
แล้วคำถามที่เราอาจจะนำไปขบคิดต่อยอดกันได้คืออะไรดีคะ
อืม น่าคิดนะครับ บางทีอาจจะเป็นการลองกลับมาสำรวจตัวเองดูไหมครับว่า
สำรวจยังไงคะ
คือแม้ว่าในทางความคิดในระดับสมองเนี่ย เราอาจจะพอเข้าใจแล้วนะว่า เออ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ เป็นทุกข์นะ ไม่ใช่ตัวตนนะ
ค่ะ
แต่ในระดับความรู้สึกจริง ๆ หรือในการกระทำในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรายังเผลอไปยึดมั่นถือมั่น ในตัวเรา ในความคิดของเรา ในความสำเร็จของเรา หรือแม้แต่ในความทุกข์ของเราอยู่หรือเปล่า
ในรูปแบบที่มันละเอียดละเอียดซ่อนอยู่
ใช่ครับ ในรูปแบบที่มันละเอียดซับซ้อนโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ช่องว่างระหว่างความเข้าใจด้วยสมอง กับการยอมรับด้วยใจจริง ๆ จนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงการกระทำออกมาเนี่ย มันมีอยู่มากน้อยแค่ไหน ครับ แล้วเราจะค่อยๆ ลดช่องว่างนั้นลงได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นโจทย์ให้เราแต่ละคนนำกลับไปพิจารณาต่อได้นะครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับการสนทนาเจาะลึกเรื่องไตรลักษณ์ในวันนี้ก็คงจะครบถ้วนแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเนื้อหาเหล่านี้จะเป็นประโยชน์
ครับ ช่วยจุดประกายให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปสู่การศึกษาค้นคว้าหรือการลงมือปฏิบัติ เพื่อความสุขและความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ